ใช่ โยใช่โยใช่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะวันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะที่
เป็นอย่างดีนะครับ ท่านก็ได้ดูแลสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเราด้วยนะครับ ขอความอนุเคราะห์อีกหนึ่งประการใดท่านก็
สำนักงานสาธารณสุขอำเภออู่ทอง
ได้เรียกมาโดยตลอดนะครับ
วันนี้จะมีพิธีเปิดเกี่ยวกับ
ก็ท่านได้ อภัยด้วยนะครับที่สื่อสารมาตัว
ที่คลินิกหมอครอบครัว หรือหน่วยบริการปฐมภูมิสุขศาลาทลาวดีในเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะตอนนี้คุณครูก็
เล็กตัวที่แบบว่าตัวเขียนครับที่จะอ่านไม่ค่ อยออกนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวพิมพ์ตัวจีนตัวจีนตัวโวยนะครับ
มา ร่วมกิจกรรมนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมดีๆ ที่คณะของเราหรือชาวอสมของอำเภออู่ทองมาร่วมพิธีการเปิดงานที่นี่ค่ะสำนักงานสาธารณสุขอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ป้ายจำนวนเงินที่ ท่านบริจาคมานะครับแล้วก็ทำผู้ร่วมงานสถานีนะครับ เครือข่าย ของอำเภออู่ทองของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาคประชาชนภาคราชการนะครับก็ได้
สวัสดีคุณหมอ
สนับสนุน
สวัสดีค่ะ
อาหารข้าวหวานต่างๆรวมถึงอาหารว่างและก็ปัจจัยที่นำ
พี่ต๊อด อันนี้สมาชิกของเรา
มาในวันนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่ต๊อดนั่งด้วยนะ
ก็
สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีนะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารโรงพยาบาลอู่ทองนะครับท่านวีระชัยแสวงหานะครับอันนี้ก็ท่านก็
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็น อีกหนึ่งคนนะครับที่สนับสนุนในการนะครับวันนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะคณะ อสมของเมืองอู่ทองก็มาร่วมนี่ค่ะร่วม
ค่ะ วันนี้วันเปิดงานของสุขศาลาทวารวดีค่ะ วันนี้เลิกงามยามดีวันที่ 15 สิงหาคม 2558 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พวกเราอสมเทศบาลตำบลทองแล้วก็ใกล้เคียง
มาร่ว
หลายๆที่มาร่วมค่ะ
มกิจกรรม แล้วก็วันนี้ก็มีแขกมามากมาย
ใช่ค่ะ มากที่มากเลยค่ะมากๆค่ะ
ค่ะค่ะ มากๆเลยตอนนี้ก็มียอดบริจาคยังไม่ได้นับนะคะ
ครับ ท่านวานิชนะครับที่ปรึกษา
ยัง
แต่
รัฐมนตรี
ไม่ได้นับ
ก็
ว่าการ
หลายแสน
น่าจะหลัก
กระทรวงการพัฒนา
อยู่
8 หลักน่าจะ8 หลักนะคะเพราะว่า
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับวันนี้ก็เดินทางมา ให้กำลังใจและก็ร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ท่าน พระครูสุวรรณบูรชานุกูลน่ะท่านได้มาดำเนินการสมทบทุนเกี่ยวกับการ
เรียนเชิญท่านนายกครับ โอ้ต้องขอประทานอภัยจริงๆครับสำหรับ
ก่อสร้างโดมและที่พักคอยหรือ
แขกผู้มีเกียรติ ไม่ว่าเป็นแขกผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีนะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนก็ดีเนี่ยเดินทางมาร่วมงานกับเรา
สุขศาลาทลาวา รวดี ในเมืองอู่ทองจังหวัด
เนืองแน่นมาก
ค่ะ
สุพรรณบุรีค่ะตอนนี้พิธีการก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
น่าปลื้มใจจริงๆนะครับเราอาจจะได้รับการ ต้อนรับ
ค่ะ
แขกผู้มีเกียรติก็กำลังทยอยกัน
ไม่
ค่ะ
เข้ามาค่ะ
ครอบคลุมไม่ถึงนะครับก็ยังไง
นี่ในฐานะอะไรเนี่ย
ขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับ
ประธานอสมเทศบาลตำบลอู่ทอง
ค่ะ
ท่านก็
ค่ะ
ก็มีมาทำมาช่วยเกี่ยวกับเรื่อง
ตั้งใจนะครับเดินทางมาร่วมทำบุญกับเราแล้วก็ร่วม
วันนี้ช่วยนับเงินค่ะ
ช่วยนับเงินค่ะ
เปิดงานในวันนี้ด้วยนะครับผม
นับกันไม่หวั่นไม่ไหว
ธนาคารเคลื่อนที่นะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอ สาธุสาธุหรือขออนุโมทนาบุญในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะคะ
สาธุสาธุ ค่ะ ค่ะก็ประธานฝ่ายสงฆ์ก็ หลวงพ่อวัดเขากำแพง
ท่าน
นะครับขอบคุณไปยังนะครับท่านมานิตนะครับ
พระครูสุวรรณประชา
ค่ะแล้วก็ฝ่ายฆราวาสก็ท่านสสโน
สถาปนพิทักษ์กิจนะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรี
โอเคก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวัน
ว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับบริจาคโลงสมทบทุน
นี้นะคะ จ้าขอบคุณค่ะ
คนที่ร่วมทำบุญก็ขอให้มีความสุขกันทั้งครอบครัว
ให้กับสุขศาลาทวารวดีเราจำนวน 50,000 บาทรวมไปถึงคุณบุญเหลือ ปัญจ กบุตรนะครับร้านเส้นตลาดอู่ทองอีก 2,000 บาทนะครับตอนนี้ก็ทยอยกันมาแบบว่า เป็น น้ำไหลมาเทมาในศรัทธาในวันนี้นะครับแล้วก็มีพุ่มพระป่าพุ่มใหญ่มานะครับจากที่ไหนนะครับช่วยส่งสัญญาณด้วยนะครับวันนี้นะครับ วัดหนองวันเปียงนะครับวันนี้มาด้วยนะครับ
นมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับพระเถรานุเถระโดยการนำของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูสุวรรณประชานุกูลรองเจ้าคณะอำเภออู่ทองเจ้าอาวาสวัดเขากำแพงนะครับซึ่งเป็นประธาน ของคณะทำงานในวันนี้นะเป็นประธานของฝ่ายสงฆ์เป็นประธานของ โครงการนะครับทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบ นะครับสมทบกองทุนในการก่อสร้างโดมและที่พักคอยที่ท่านมองเห็นอยู่ข้างหน้านี่นะครับท่านได้ประนมมือขึ้นนะครับเพื่อน้อมนำไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในพร้อมกับท่านประธานในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต ขอขอบคุณท่านนายแพทย์กิตติพงษ์อยู่สุวรรณรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี ประธานในพิธีวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปผมขอเบิกตัว ศาสนพิธีกรนะครับซึ่งเดินทางมาจากอำเภอสองพี่น้องท่านเป็นศิษย์เอกของ หลวงพ่อ พระครูอนุกูลปัญญากรนะครับเจ้าอาวาสวัดไผ่โรงวัว
เอมิ
ปัจจุบันท่าน
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
เสเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพลูทมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังพลูทมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยสัพพโรควินาสายะปริตังภูทมังคลัง
ติฏฐันตาสันติเคยังมุนิวะระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล
พระเจ้าพร้อมกัน3 ครั้งก่อนถวายทาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาตกล่าวนำนะคะอิมา
สาธุสาธุนะครับ ขอบคุณท่านนายแพทย์กิติพงศ์อยู่สุวรรณรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีได้ครับนะครับ1 2 3สาธุสาธุสาธุ นับเป็นบุญเป็นกุศล
วันนี้หลวงพ่อท่าน
ครบแล้วนะครับ
หลวงพ่อวัดเขากำแพง
เจ้าอาวาส
โอกาสนี้จะได้เรียนเชิญท่านมณิชสถาปนพิทักษ์กิจที่ปรึกษา
รองเจ้าคณะอำเภออู่ทองค่ะ ประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
รัฐมนตรี ว่าการกระทรวง
ท่านได้มาเป็นประธานในการทอดผ้าป่าสามัคคี
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรียนเชิญท่านสจวาสนามาศศรีท่านส
เพื่อนำรายได้สร้างโดม
สร้างโดมและที่พักคอย
จนิยมภานุมาตวิวัฒน์ ท่านสจปริญญาเรืองสุขอุดม
ของ
สาธารณสุขอำเภออู่ทองค่ะ
นะครับซึ่งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีในเขตอำเภออู่ทอง
ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบล ในพื้นที่เทศบาลตำบลอู่ทองเข้ารับการรักษา
เรียนเชิญท่านประสานเรืองสุขอุดมนะครับ
ภวะอภิวาทนา เส เนจังวุธา เยโน จัตตารโอ ธัม วัฏันติอายุวัน สุขัง พลัง พนมนต์ไปชน อาทยานังนัน วัตโนเอวังทวังวิจโยโห ติจยา คะเนอปราจิตปันลัง
หน่อย5 4 3 2 1 โอ้ ใช่โยใช่โยใช่โย แน่แล้วก็วันนี้ก็วันศุกร์ศุกร์สีฟ้าวันนี้วันศุกร์สุขศาลาทวารวดี
ตอนนี้ท่านพระครูสุวรรณประชานุกรนะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดเขากำแพงก็ทำพิธีเกี่ยวกับเรื่องการ
นะครับน่าดีใจน่าชื่นใจกับทีมงานนะครับโดยท่านวรพจน์
มอบนะคะมอบ
คุ้มทรัพย์
ท่านเมตตามอบข้าวสารให้กับประชาชนในเขตพื้นที่อำเภออู่ทองนะคะ
อย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณท่าน สาธารณสุข อำเภอทุกแห่งนะครับ
เพื่อที่จะเป็นร่ม
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ
เงาให้กับผู้มารับบริการเจ้าหน้าที่บุคลากรหรือว่าหน่วยงานที่มา
โอเค มาจากไหน มาจากหลวงพ่อวัดเขา
ใช้พื้นที่แห่งนี้นะครับ
กำแพงโอ้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ถือว่า เป็น
ค่ะ
กำลังบุญกำลังศรัทธาของพี่น้องประชาชนและก็ภาคีเครือข่ายของ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะอันนี้น้ำยาป่าเหรอ
สำนักงาน
อันนี้มาจากไหนลูก
สวัสดีต้อนรับนะครับท่านสำนักอำเภอเดินทางมาบวชนะครับ
เขากำแพงเหมือนกันโอ้ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนเขากำแพงหมดเลย
พุทธิพัฒน์นะครับ แล้วก็ท่านผู้ช่วยสังคมพัฒน์ด้วยครับท่านนิคมครับ
โอเค ร่วมอนุโมทนาด้วยนะคะ
เดินทางมา
ค่ะ
ร่วมเราในวันนี้ด้วยนะครับ
มีไอศครีมด้วยเหรอ
ท่านเป็นพี่ใหญ่สำหรับของอำเภอ้เรานะครับเป็น
โอ โอ้คนตักก็สวยนะ
ครูอำเภอเจอบ้านหน้าบวชนะครับวันนี้นะ
คนตักสวย คนตักสวย ค่ะ คนตักสวยยิ้มหน่อยนะคะ <laughs> ค่ะ ยินดีค่ะ โอ้ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ว้าว นี่น้ำใจจากวัดเขากำแพง
ขอบคุณครับขอบคุณอำเภอดอนเจดีย์มาช้าแต่มานะครับขอบคุณด้วยนะครับผม
ค่ะ